สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการแกะกล่องให้ดูครับ เครื่องขายจริง เพราะว่าเราสั่งมาเป็นสี Sky Blue ดี เอช แอล เขาเพิ่งมาส่งเขาส่งเลยเวลามานะครับ จริงกำหนดรับผมคือวันที่สี่นะครับ มีหลายคนยังไม่ได้รับ แต่ผมได้รับแล้วผมดีใจมากๆ ขอขอบคุณครับ ไอ้เคสอะเขาส่งมาก่อนกล่องเคสใหญ่มาก เดี๋ยวให้มาดู ราคาที่สั่งไป สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ได้ใส่โค้ดอะไรเยอะแยะ เพราะว่าตอนนั้นรีบนะครับกลัวได้เครื่องช้า จริงๆ น่าจะรออีกสักนิดหนึ่งมีโค้ดนีมงนีเมม เทคนิคง่ายๆ ถ้าจะสั่งซื้อให้ลงทะเบียนความสนใจล่วงหน้าเอาไว้นะครับ ลงไว้ก่อนซื้อไม่ซื้อลงไว้ก่อนนะครับ มันจะได้โค้ดลดไปอีก นี่คือกล่องที่เขาให้มาเป็นแบบนี้ มันจะเป็นสีพิเศษนะครับ กล่องสีพิเศษมันจะเป็นแบบนี้ โอ้กล่องเขาดีนะ เขาทำแบบเป็นล็อกล็อกล็อกมาให้แบบนี้นะครับ กล่องเขาจะเป็นสีพิเศษ สี red สีกาไฟ สี sky blue นะครับสองร้อยห้าสิบหกกิก แรม สิบสองกิก ขอแกะอันนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้เนี่ย Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra มีให้อัพ patch นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้แก้เรื่องการยืดหยุ่นของ frame rate ผมอัพแล้ว นี่คือเครื่องที่ผมอัดอยู่นะครับ คือ S ยี่สิบสอง Ultra สีเขียว ของตั้มก็มีเครื่องหนึ่งสีเขียว แล้วก็ใส่เครื่องหนึ่งสีแดง ไม่รู้จะสั่งทำไมเยอะแยะ อุ้ยลืมให้ดูครับ นี่ใส่เคสมาเนี่ยดูดีมากๆนะครับมานี่คือเคสแบบ Clear Standing Cover นะครับ ของ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อุ้ยเพิ่งผลิตเลยเลยเนี่ย ของจากศูนย์เนี่ย ตัวหนังสือมันเยอะนะ เราก็เลยดูน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่โตเลย อยากให้ดูเคสครับ ตัวเครื่องหลายคนคงจะดูไปแล้วแหละ แต่ผมจะมาบ่นกันนะฮะ โอ้ย หอมมาก น่าจะเป็นพนักงานชายบรรจุนะฮะ ไม่ได้กลิ่นน้ำหอมอะไรเลย <laughs> อุ้ย เคส material ดี มีตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อน มันเป็นเคสตั้งได้ครับ นี่นี่นี่มันแกะมาตรงนี้ได้ นี่โอ้เขาเรียกว่าความหนืดแบบพอดีครับ มันจะไม่ใช่เป็นล็อกแบบกิ๊กกิ๊กนะ คือทุก อ๋อ ใช่ มันเป็นล็อกแบบกิ๊กกิ๊กครับ
What?
มันจะกางได้ประมาณนี้ อย่างต่ำสุด อ่า นี่สูงสุด นอกนั้นอ่ะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆหักงอได้ ทีนี้ แต่พอมาตรงนี้ปุ๊บ มันจะปิด มันต้องมาเริ่มตรงนี้ฮะ แต่มันค่อยๆหักงอทีละองศาได้เลยเนี่ย เจ๋งมากเลยอ่ะ เคสตั้งไว้ตรงนี้ก่อน แกะตัวกล่องกันก่อน สีพิเศษ ลีลาเยอะเหลือเกิน แก้วมาก โอ้ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีสิทธิ์แลกซื้อนู่นนั่นนี่นะครับ ถ้าซื้อบัตรทูก็จะลดอีกพันห้าร้อยมั้งรู้สึก มี Samsung Care Plus มาให้ด้วย ประกันกี่ปี สอง ปี ลงภายใน สิบสี่ วัน สแกน คิว อาร์ Code ต่างๆนานาซึ่งในกล่องก็ไม่น่ามีอะไรครับ Samsung เปิดตัวมาปีนี้จริงๆ ไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึ่งเลยคือการนำขยะรีไซเคิลนะฮะมาใช้ ซึ่งไม่มีใครพูดถึง จริงๆ แล้วบริษัทระดับโลกเนี่ยให้ความสำคัญจุดนี้มากๆเลยนะครับ Apple Samsung นี่เขาให้เหตุผลในการไม่แถมหัวชาร์จมา ก็มี ยู เอส บี Type C to Type C ตรงนี้นะครับหนึ่งเส้น เก็บไปก่อนไม่ได้ใช้หรอกใช้เส้นเดิมนะฮะนี่คือสี Sky Blue โอ้ยเป็นสี ด้านๆสีฟ้าสวยงามดีนะครับฟิล์มเป็นไง ฟิล์มไม่มีว่ะ เฮ้ย เสียดายมากครับ ตัวนี้ไม่มีติดฟิล์มมาให้ น่าเสียดายมาก จริงๆซัมซุงต้องติดฟิล์มมาให้นะ ไม่มีแม้กระทั่งฟิล์มเลยเหรอ ดูสีฟ้าของเขา หลังลื่นๆครับ แล้วก็ด้านข้างเป็นสีดำเลยนะ เป็นสีดำแบบ anodize นะครับดำด้านเลย ด้านข้างเนี่ย เห็นไหมเป็นดำแบบนี้เลย สีธรรมดาครับ ถ้าเกิดคุณซื้อสีธรรมดา มันจะเป็นเงาๆ ถ้าสีพิเศษครับ มันจะเป็นสีด้านแบบ anodize สีดำ แล้วด้านหลังจะเป็น สีฟ้าแบบนี้ จริงๆผมว่าสีพิเศษมันพิเศษทุกสีฮะสีเขียวสีฟ้ามันพิเศษหมดเลย แต่ว่ามันจะ texture ต่างกันเนี่ยเห็นไหมตัวขอบเครื่องสีเขียว ด้านบนจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าพอมาเป็นสีพิเศษปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วก็เป็นสีดำเดี๋ยวแกะออกก่อนจริงๆไม่น่าแกะออกหรอกมันเหมือนเป็นการรอยรอบเครื่องเลยคุณผู้ชมอ่ะแกะแล้วแกะนี่จะเป็นสีด้านอย่างนี้นะครับแกะมาใส่เคสก็เป็นรอยอยู่ดีมันเป็นสีเนี่ยยังไงก็ลอกนะครับผมว่าผมไม่แกะดีกว่ารู้งี้ไม่แกะดีกว่านะเปิดครับนี่ซัมซุงดูปากกาปากกาเป็นแท่งสีฟ้าโอ้โห ปากกาตัวธรรมดาเป็นแท่งสีดำปากกาตัวธรรมดาเนี่ยตัวหัวปากกาที่กดได้นะฮะจะเป็นสีเดียวกับเครื่องส่วนตัวปากกาจะเป็นสีดำแต่ถ้าสีพิเศษปากกาจะเป็นสีตามฝาหลังเลยแบบนี้นี่อ่ะผมเก็บไปก่อน จริงๆเรารับเครื่องมาใหม่อยากให้ทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บรีเซ็ตใหม่หมดเลยมันจะได้เป็นการลงซอฟต์แวร์ที่สมบูรณ์นะครับมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างมันอัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้วบางทีเครื่องร้อนนู่นนี่นั่นมันมีปัญหาแบบ bug bug เล็กๆน้อยๆตามมาครับคลิกลิงก์ไม่ไปอย่างเงี้ยมันจะมี bug ตามมาเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเอา iPhone มาเทียบให้ดู
Later.
นี่คือ iPhone สิบสอง Pro Max อุ้ย สวยคนละแบบกันเลยอะครับ สีมันจะไม่เหมือนกันนะฮะแต่มันจะเป็นโทนเดียวกันคือเป็นสีฟ้าๆนะครับ สวยอยู่นะ สวยคนละแบบกันเลยนะครับ สแกนนิ้วมือเป็น Ultrasonic เหมือนเดิม ซึ่งมีความปลอดภัยไปเซเว่นก็สะดวกนะครับ พอเอา iPhone ไปเซเว่นคือต้องรอให้สแกนหน้าไม่ติดแล้วต้องมาใส่รหัสนะมันยุ่งยากสักนิดนึงนะฮะ ส่วน Android นั้นเราก็ใช้สแกนนิ้วมือไปเลยใช้ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แล้วนะครับ ก็ความมีเสถียรภาพดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวรออัปเดต ผมว่าเดี๋ยวรออัปเดตสัก สอง patch น่าจะดีเรื่องความยืดหยุ่นของ frame rate ในการใช้แอปต่างๆนะครับ ตอนนี้มันยัง run ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบแปด ร้อยสิบเจ็ด run อยู่อย่างเงี้ย มันทำให้เปลืองแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ในหลายๆแบรนด์เนี่ย พอเราอยู่นิ่งๆปุ๊บ อัตรา refresh rate เนี่ยมันจะตกปุ๊บแป๊บเดียว ถ้าเราอยู่นิ่งปุ๊บจาก ร้อยยี่สิบ มันจะร่วงเลยหกสิบ แต่ตัวนี้ไม่ร่วง run รอเลยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเปลืองพลังงาน เดี๋ยวรออัปเดตหน่อย ไม่ยากหรอกครับคุณผู้ชม รุ่นนี้เนี่ยมอเตอร์สั่นก็ไม่ได้แรงเท่ารุ่นเดิมๆนะครับ ผมทำเก้าข้อดี หก ข้อสังเกตไปแล้วที่ช่อง JONGRAK ก็ตามไปดูกันได้นะครับ จะเป็นผมจะสรุปให้เลยข้อดีกับข้อสังเกตของเขาข้อพิจารณาของเขามีอะไรบ้างนะ อันดับแรกครับเช็คก่อนเลยครับว่ามันมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวไหนบ้างนะฮะการใช้งานนั้นต้องรอมันเรียนรู้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นของยังไงอัปเดตแล้วเนี่ยมันก็ได้รีใหม่อีกนะครับ อัปเดตให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับผมใส่เคสไม่น่าแกะครับ คือเขาติดมามันไม่ได้ติดมาชุยๆแล้วเราแบบดึงออกได้อะเขาติดมาแบบแนบสนิทอะให้มันเป็นกันรอยของเครื่องไปนะครับ ใส่เข้าไป เฮ้ยหนักเลย <laughs> ใส่ไปแล้วหนักเลยครับ ปิดไมค์ด้วยนะเคสตัวนี้ ไมค์มันจะอยู่ในเลนส์กล้องข้างบนเนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้ดู มันจะมีรูไมค์ตรงนี้ฮะ ตรงนี้เล็กๆ ตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ มันก็คงดูดเสียงได้อยู่แหละ ผมมั่นใจ คือเคสตัวนี้ครับคุณผู้ชมมันกันแบบอย่างนี้เลย มันจะมีร่องลงไปนิดนึงเห็นไหมเนี่ยมันจะมันจะกันขึ้นมาแล้วมันจะมีร่องแบบ slope ลงไปนิดนึง ซึ่งมันจะเหมือนเลนส์ของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เลยเป็นอย่างนี้ คือเวลาเราใส่เคสตัวนี้มันจะเหมือนตรงนี้เลยเห็นไหมที่มันเนี่ย slope ลงไปเหมือนกันเลยเราใส่เคสเนี่ยเคสเคสมันก็ slope ลงไปแบบนี้ มันจะได้ยินเสียงไหมวะเนี่ยไม่เป็นไรถ้าเราไม่ใช้ฟังก์ชันซูมก็ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดู สองร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม เท่ากับเคส Galaxy ตัวนี้ใส่ปากกา อันนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เบากว่านิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดคุณเลือกใช้เคสที่มันไม่มีตัวโลหะเนี่ยตัวตั้งเนี่ยมันก็จะเบากว่านี้เยอะ แต่ว่าผมเลือกที่มันเป็นตัวตั้งใช่ไหมมันตั้งมันตั้งดูหนังได้ไง Hi เทเลทับบี้อะไรเงี้ยทำได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากทราบเรื่องไหนครับ คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเวลาเขาอัปเดตอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังกันอีกนะครับ สรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มันดีกว่าตัวเดิมตรงไหนบ้าง หนึ่ง ใช้ Snapdragon แล้วการจัดการต่างนานาดี ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ถ้าเกิดอัปเดตเพิ่มมากกว่านี้นะครับ อัปเดตปุ๊บรีเซ็ตเลยนะ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์คือคุณรีเซ็ตไปรอบหนึ่งให้มันล้างทุกอย่างให้มันสะอาดให้หมดนะครับ แล้วก็จอสว่างขึ้น จอสวย ดันแสงดี กล้องถ่ายได้ดีขึ้น ทุกระยะเลยนะครับ ultra wide เลนส์หลักถ่ายได้คมชัดขึ้น ถ่ายตอนมืดก็ยิ่งคมชัดเข้าไปใหญ่ ultra wide ก็คม คมกว่าเดิม ถ่ายซูม สาม ซูม สิบ ซูม สามสิบ ซูม ร้อย ชัดกว่าเดิมมากๆ อันเดิมก็หาตัวตียากแล้วนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เนี่ย ตัวนี้คือซูมแบบโคตรโหด เลนส์ทุกเลนส์คือสีเท่ากันหมด มันไม่ใช่แบบเลนส์ ultra wide สีหนึ่งอะไรสีหนึ่งอะเป็นตั้งแต่ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ละ ถ่ายมาแล้วสีมันทำมาได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าคุณจะถ่ายเลนส์อะไรนะครับ แล้วก็กันสั่นเลนส์ tele ตั้งแต่คูณ สาม คูณ สิบแบบนิ่งมากๆนะครับกันสั่นทุกเลนส์ดีหมด พัฒนาการสั่นมาใหม่นะครับทำได้ดีปะถ่าย แปด เค ได้ดีขึ้น จริงๆไม่ได้ใช้ แต่ก็บอกกันไว้ว่าพัฒนาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ หลักๆผมว่าที่มันหมดเนี่ยขายดีมากๆเนี่ยเพราะ Snapdragon อันนี้ส่ง Snapdragon สิ่งที่มันขาดไปจากตัวเดิมที่มีก็คือมอเตอร์สั่นมันมันสั่นไม่ได้มีความหนึบความแรงเท่าเดิมนะครับ นี่คือเสียไปแล้วก็เรื่องของเสียงมิติเสียงจะไม่ดีเท่าพวก เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra Note ยี่สิบ Ultra อะไรพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้เขาใช้ Exynos มันมีชิปเสียงที่ดีกว่า เอาว่ารวมๆอ่ะมันดีขึ้นเหมือน iPhone สิบสาม Pro Max เลยดีขึ้นจาก iPhone สิบสอง Pro Max อะไรประมาณนี้นะครับ อีกอย่าง Wi-Fi หก อี โคตรแรงแรงมากผมจับ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า กิกเนี่ยเราเตอร์เนี่ยแรงมากๆนะครับ ตัว iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยไม่มีมันจับได้แค่ สี่ร้อย ห้าร้อย เมกพอมันมี หก อี เนี่ยโหยแรงมากแรงจริงๆ เอามาอัปเดตเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว แล้วก็มีระบบระบายความร้อนที่ทำมาใหม่ ร้อนเร็วแต่ระบายเร็วเหมือนกัน ก็คือถ้าเกิดจะออกไปถ่ายรูปข้างนอก ถ่ายนิดนึงแล้วก็เดินหาฉากถ่าย มันจะไม่ได้ร้อนเหมือน เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มันจะร้อนแล้วก็ระบายเร็ว ทิ้งไว้นิดนึง หนึ่ง นาที สอง นาที หรือปิด ห้าจี ไปเลย อุณหภูมิมันจะขึ้นช้า แต่ถ้าเราเปิด ห้าจี ถ่ายรูปไปด้วยมันจะขึ้นค่อนข้างเร็ว ก็เวลาถ่ายรูปเยอะๆ ปิด ห้าจี ไปก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็รัวเลยรัวๆเสร็จปุ๊บก็พักแป๊บหนึ่งเดิน แล้วตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนนะครับ ต้องบอกว่ามันจะมีอากาศที่ร้อนมากขึ้น ประมาณนี้ สีที่ออกมาจะเป็นสีแนวสมจริงมากกว่า ถ้าเป็น เอ ยี่สิบสอง แล้วก็ เอ ยี่สิบสอง Plus จะเป็นเซนเซอร์ จี เอ็น ไฟว์ ตัวนั้นเนี่ยจะให้บุคลิกของภาพใสเคลียร์ สีจะสดใส boost ท้องฟ้าจะสวย แต่ว่าตัวนี้สีมันจะตรงมากกว่านะครับ ถ้าใครชอบสดใสก็ตัวนู้นก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เอามาปรับเพิ่มดึง saturation อะไรเนี่ยมันปรับได้ ซึ่งในแกลเลอรี่มันมีให้โหลดนะครับ อีกนิดนึงอ่ะผมว่าสู้ iPhone ได้ อยู่ที่คุณไปปรับภาพหลังจากที่จบไปนะครับ แต่ว่าความคมอ่ะโอ้โหกินขาดเลย ดีมาก เอาเป็นว่าผมก็นั่งบ่นไปเรื่อยๆแหละครับคุณผู้ชมจนเครื่องผมอัปเดตเสร็จหมดแล้ว และวันนี้ต้องขอกราบลากันไปก่อน สวัสดีครับ มีอะไรทิ้งกันไว้ข้างล่างนะฮะ